ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขออนุญาตนะคะแนะนำนะคะนักแสดงนะคะ ท่านที่หนึ่งนายปวริศมั่นยืนค่ะ ท่านที่สองนะคะ นางสาวกุลกุลขออภัยค่ะ นางสาวกันกุลณัฐกันภัยค่ะ ท่านที่สามนะคะ นางสาวชนาทิพย์เทาสิริค่ะ
ท่านที่สี่ครับ นางสาวดุจพรศรีเครือดำครับ และท่านที่ห้านายณัฐนันท์จันมาลีครับผม
ค่ะอำนวยการฝึกซ้อมโดยนะคะ ดรธนานันท์ดียิ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคาร หากพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็น
กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่ง บทหนึ่งบทเพลงดังผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ ว่าพระเจ้าจะ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ บทหนึ่งบทเล่าขานตำนานมา ปากต่อปากก็ว่าฉันตรึงตรา ไม่ได้จะสิ่งเสียงเสแสร้งมายา ถ้อยคำว่ารักไม่ใช่แค่วาจา ไม่ได้อุตส่าห์ จากคำลือเล่าขานมาแต่โบราณโบราณทั้งสองได้พบผ่านทำกลายเป็นตำนาน ตำนานตำนาน แม้ ฝุ่นจะเท่าทุลีจะร่วงโรยทับถมใส่ หากสายลมโชกโชยและฝนโปรย ทุกครั้งไปแต่จะเชื่อหรือไม่ว่าหน้ากระดาษที่เธอและฉันเคยเขียนเอาไว้ ลิบแลที่ลอยครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ ขอแค่เพียงเจ้านั้น คนอื่นไม่สำคัญหรอกไม่รัก และขอให้เป็นตัวฉันเองที่ได้เป็นคนที่บรรเลงให้เธอได้ฟัง ข้าก็ภาวนาให้ดาวบนฟ้าจงได้รับฟัง ให้ข้าได้เห็นรอยยิ้มเบื้องหน้าเจ้าอยู่ทุกวัน ให้ข้าได้อยู่เคียงข้างกายเมื่อเจ็บเมื่อไข้ ให้เราทั้งสองอย่าได้มีใคร มาพรากเหงา ฝุ่นเถ้าธุลีจะร่วงโรย ทับถมใส่ผ่านสายลมโชกโชยและฝนโปรย ทุกครั้งไป แต่ในฉัน ที่เธอและฉันเคยเขียน ไม่ให้เจ้ากลัวจะต้องจำฝังแม้ตัวต้องตายก็ไม่เป็นไรขอเพียงเจ้าอยู่ ขอเพียงเจ้าอยู่เจ้าเหมือนต้นครัวผู้เป็นน้องแม้ตายอย่างข้าจะกล้าตายตามข้า ครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรัก เสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอ้สวยงามมากนะครับ
เป็นอีกหนึ่งการแสดงนะคะที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ
สุดยอดมากนะครับจากน้องๆคุณครู Co-Teacher นะครับผม
ค่ะได้ข่าวว่าตั้งใจซ้อม
อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจไม่มีวันลืม ภาพวันรักที่เธอ